สวัสดีค่ะน้องชีวา
ดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อยู่ทุ่งนาค่ะ
อยู่นาหลักไฟนะครับบ้านสังแป้นนู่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 นมุกดาวิ่งมาแล้ว
ว้าว
นู่นว่าอยู่สูงสูงนู่น ตกสนอตกสนอ ตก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  เดินไปเดินไปเดินไปก่อนให้ว่าวขึ้นด้านซ้ายก่อนเออ เออเอาเดินไปเดินไปพี่ชีวาเดินไป
บาบาวา
เอ้ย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  ไม่ตกจ้า
ว่าวอันนี้ว่าวของพี่ชีวานะคะ
อืม นะคะ
พอแล้วพอแล้วเราทำเอง
อ่ะปล่อยปล่อยให้น้องหน่อย ให้น้องทำเอง
ฟันพ่อฟันพ่อ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปเอาวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยระวัง <laughs> ระวังรถตา นู่นคุณตามานู่น
อยู่ทางนู้น
นู่น มาแต่ใส่พ่อใหญ่ โอ้ยามรอบ <laughs> เอ่อ พ่ออีกขั้นอันกู้เสือก <laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยจ้าโอ้โหชีวา
ว่าตก
ว่าลมแรงจังอ้าวอ้วนอ้วนอ้วน ว่าตกอ่ะ ว่าตกแล้ว เอาขึ้นดึงขึ้นสิ ตอนนี้ บรรยากาศทุ่งนามันทั้งแป้นก็ เขาก็เกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะครับโอ้ยมุกดา เดี๋ยวตกน้ำละ
น้ำแล้ว
เออตกน้ำละเดี๋ยวพ่อช่วย พ่อดึงขึ้นก่อน รถมารถมาแอบ รถมารถมาเร็ว มุกดาเข้าข้างทางเร็ว เออ ชีวาจับให้พ่อหน่อย <laughs> ชีวาจับให้พ่อก่อน อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น เออ โอ้ <laughs> เอานะ เร็ว โอ้ แง่แง่แง่ แง่แง่แง่ โอ้ยเล่นว่าวสบายแท้นั่งเล่นทั้งรถเล่นว่าว โอ้ อ่ะอ่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
ไปจ้า
อ่ะมุกดาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน
พาน้องไปแล้วค่ะ
อ่าน้องไปเล่นว่าวบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะสวยๆ
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไปเล่นว่าวก่อนเด้อ บรรยากาศดีมากเลยทุ่งนาบ้านสร้างเป็น นู่น